สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ก่อนที่เราจะไปศึกษาเนื้อหานะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ข้อ 1 บอกคำศัพท์เกี่ยวกับ Around Town ได้นะคะ ข้อ 2 เขียนแต่งประโยคจากรูปภาพเกี่ยวกับ Around Town ได้นะคะ หลังจากที่นักเรียนทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ
Hi, this is Mark, and this is Basic Vocabulary Practice. Places Around Town. Set 1. Okay, let's practice. An airport. An airport. An amusement park. An amusement park. An apartment. An apartment. A bakery. A bakery. A bank. A bank. A barber shop. A barber shop.
A beach. A beach. A bookstore. A bookstore. A skyscraper. A skyscraper. A bus stop. A bus stop. An ATM machine. An ATM machine.
เป็นอย่างไรบ้างคะ ชมคลิปวิดีโอจบกันไปแล้ว พอจะจำคำศัพท์ได้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านคำศัพท์กันนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง สำหรับคำศัพท์เกี่ยวกับภาพนี้นะคะคำว่า temple temple สำหรับคำศัพท์คำต่อมานะคะ bus station bus station ภาพต่อมานะคะ bank bank สำหรับภาพนี้นะคะ hospital hospital ภาพนี้นะคะ supermarket supermarket ภาพนี้นักเรียนหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันนะคะ อยู่ในโรงเรียนนั่นเอง ภาพนี้คือ library library หลังจากที่เราเรียนคำศัพท์จบไปแล้วนะคะ เรามาดูโครงสร้างประโยคกันนะคะ Where are you now? คำตอบนะคะ I'm at แล้วตามด้วยสถานที่นะคะ ภาพนี้นะคะ เอ๊ะ น่าจะเป็นสถานที่ไหนนะ Where are you now? คำตอบคือ I'm at the bank. Where are you now? I'm at the supermarket. จากภาพนี้นะคะ เป็นสถานที่ไหนไม่ได้เลย นอกจาก I'm at the restaurant. Where are you now? I'm at the library. Where are you now? I'm at the post office. เมื่อนักเรียนเรียนจบเนื้อหาแล้วนะคะ ก็จะมีการทำแบบทดสอบนะคะ แบบทดสอบจะมี 10 ข้อ หลังจากที่นักเรียนทำครบ 10 ข้อแล้วนะคะ จะมีเฉลยอยู่ให้นักเรียนตรวจคำตอบ แล้วใส่คะแนนที่นักเรียนได้ลงไปนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ คำสั่งนะคะ choose the best answer ข้อ 1 ถึงข้อ 4 นะคะ จะมีภาพให้นักเรียนดูนะคะ แล้วจะถามนักเรียนว่า where is it? ให้นักเรียนตอบนะคะว่าภาพที่นักเรียนเห็นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ A B C หรือ D นะคะ ข้อ 5 จะเป็นบทสนทนาระหว่าง A และ B นะคะ A ถามว่า Where are you now? B จะตอบว่าอะไรคะ นักเรียนดูรูปภาพด้านบนว่าตรงกับตัวเลือก A B C หรือ D นะคะ ข้อ 6 นะคะ A blank is a place where you can send letters. ข้อ 7 You can borrow interesting books here. ข้อ 8 We go to this place when we are sick. ข้อ 9 นะคะ The place you go when you want to travel by bus to another place. ข้อ 10 นะคะ A place where people deposit, withdraw, or borrow money.
ภาระงานนะคะ ให้นักเรียนหารูปภาพ หรือวาดรูปสองรูป และเขียนแต่งประโยคเกี่ยวกับ Around Town ลงในสมุดหรือกระดาษ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ส่งครูประจำชั้น หรือครูประจำวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ